การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ รูฟี่ ฟี่ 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 แหม โกเซีย ฟี่ ฟื้นขึ้นมาฟี่ ฟี่ ลูฟี่ เฮ้ย มันตายแล้ว ฟี่ ร่วมกันเป็นกำลังใจและไว้อาลัยให้กับรูฟี่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับ รูฟี่สุดที่รัก